โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว สังกัดเทศบาลนครแม่สอด แจ้งผู้ปกครอง ให้มารับนมโรงเรียนในโครงการเยียวยา เพื่อให้นักเรียนได้ดื่มในช่วงปิดเรียน 1 สัปดาห์ อันเนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่ค่ะ
ที่บริเวณโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วสังกัดเทศบาลนครแม่สอด ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละคร นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้นายกรณพงษ์คงปาน รองนายกเทศมนตรี สั่งการให้นายวีระวงหมอผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลนครแม่สอด แจ้งทางคณะผู้บริหารโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว สังกัดเทศบาลนครแม่สอดนำโดยนางวสนาเบ้านี รองผู้อำนวยการรักษาการ ผู้อำนวยการสถานศึกษา จัดคณะครูและบุคลากรของโรงเรียน แจ้งให้ผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล และชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ให้เดินทางมารับนมโรงเรียนในโครงการเยียวยา ให้กับนักเรียนได้ดื่มกิน ในช่วงโรงเรียนปิด 1 สัปดาห์ อันเนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่นอกจากนี้แล้วยังมีการรับใบงานของแต่ละระดับชั้นประถมศึกษา และชั้นมัธยมศึกษา โดยได้จัดการเรียนการสอนด้วยระบบ On Hand ออนไลน์และ On Demand ไว้รองรับสำหรับนักเรียนในแต่ละระดับชั้น เพื่อความเหมาะสมของนักเรียน อีกทั้งการจัดเตรียม QR Code ให้กับผู้ปกครอง ได้สแกนทุกจุด เพื่อรับใบงานผ่านระบบออนไลน์ด้วย การเดินทางมาโรงเรียนในครั้งนี้ได้ขอความร่วมมือจากผู้ปกครองไม่ให้พานักเรียนมาด้วย เพื่อลดความแออัด และได้มีการตรวจวัดคัดกรอง ใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือก่อนเข้าบริเวณสถานที่ภายในโรงเรียนอีกด้วย
พร้อมค่ะ
สวัสดีค่ะ โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วนะคะ วันนี้นะคะ ทางโรงเรียนก็นัดให้ผู้ปกครองมารับเอกสารให้น้องสำหรับน้องอนุบาลนี้ก็จะเป็น on hand เป็นส่วนใหญ่อะค่ะ เนื่องจากว่าผู้ปกครองไม่สะดวกในการที่จะออนไลน์หรือ on demand นะคะ ที่เห็นนี้ก็จะเป็นโครงการนมเยียวยาค่ะ เป็นนมของช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะสำหรับโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วก็ถัวเฉลี่ยประมาณ 22 กล่องบวกลบนะคะ เนื่องจากว่าเราใช้จำนวนยอดนักเรียนตั้งแต่ปีการศึกษา 2563 ซึ่งจำนวนนักเรียนมี 1,008 คน แต่ปัจจุบันมีนักเรียน 1,064 คนนะคะ ก็จะทราบว่านักเรียนของเราเพิ่มขึ้น ตรงนี้ทางโรงเรียนคุณครูได้เตรียมนมนะคะสำหรับให้นักเรียนไปทานช่วงปิดในสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด -19 นะคะ อย่างที่เห็นนี้นะคะจะเป็น QR code นะคะสำหรับผู้ปกครองที่มารับงานค่ะ เนื่องจากว่าสถานการณ์ตอนนี้รุนแรงแพร่ระบาดมากขึ้น เราเลยทำ QR code เพื่อให้ผู้ปกครองลงทะเบียนในการรับเอกสารลดการสัมผัสนะคะ ในการใช้ปากการ่วมกัน บริเวณจุดคัดกรองต่างๆ ของทางโรงเรียนก็เราก็ตั้งมีเครื่องวัดอุณหภูมินะคะ แล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ ผู้ปกครองทุกท่านสวมหน้ากากอนามัย ถ้าผู้ปกครองมีอุณหภูมิเกิน 37.5 ทางโรงเรียนของงดรับเอกสารค่ะ ในรายละเอียดเบื้องต้นขอรายงานแค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ